ค่ะ สมาชิกเพจ BeamSensei ทุกท่านนะคะ日本の方もこんにちはวันนี้นะคะก็จะมา รีวิวนี่เลยแทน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  น้ำนะคะ น้ำของจากเรื่องชินเกคิโนเคียวจินนะคะก็คือ Attack on Titan นั่นเอง ซึ่งตอนนี้มีขายอยู่ที่ Lawson นะคะของญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็มีจำนวนจำกัดแบบว่าพอขายหมดล็อตเมื่อไหร่ปุ๊บพอก็จะเอาเก็บไปเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนภาษาญี่ปุ่นจากกล่องน้ำนี่กันก่อนดีกว่านะคะ อันนี้อ่านว่า Kyohou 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 Water นะคะ คือน้ำ Kyohou Kyohou นี่ถ้าแปลตามตัวนะคะ ก็จะแปลว่าภูเขาลูกใหญ่ แต่อันนี้นะคะคิดว่าน่าจะเป็นชื่อของพันธุ์องุ่นชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ เป็นองุ่นกลมๆสีม่วง ดูจากกล่องแล้วน่าจะเป็นน้ำองุ่นแน่ๆเลยอ่ะ นี่ยังไม่ได้เคยชิมนะคะ ข้างหน้าเป็น อะไรนะ เอเลนนะคะ ข้างหลังเป็นรีวายเฮโจ ซึ่งกล่องก็ม่วงมาก ไม่รู้เขาจะสื่ออะไรหรือเปล่าไม่มั้ง นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นก่อนนะคะ โชมิคิเกงนะคะ โชมิคิเกง แปลว่าวันที่รสชาติมันจะเสียนะคะ ก็คือ นี่เขาเรียกปีเดือนวันนะ ก็เป็น ปีหน้าใช่ไหมเดือนมกราวันที่2 มกราคม 2014 นะคะ โชมิคิเกงเนี่ยถึงจะเกินไปแล้วนะคะ เช่นเรากินวันที่ 5 มกราแล้วก็ยังดื่มได้อยู่แต่รสชาติมันอาจจะแปลกๆไปนะคะ นี่ก็คือเป็นรสชาติ นะ แต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เคยสอนไปคราวที่แล้วเป็นโชฮิคิเกงนะคะ อันนั้นก็คือจะบูดจะเน่าไปเลยกินไม่ได้นะคะ แต่นี้ถ้าเลยวันก็กินได้แค่รสชาติเสีย โอเค พูดมากเนาะอ่ะ ทุกคนคงรอเราชิมแล้วละสิ ทั้งหมดนี้นะคะ1 ลิตรพอดีมันเขียนไว้ แล้วก็หยิบหลอดขึ้นมา ชึบ ก็โยนขยะทิ้งไป เอานะ วิธีแกะนะคะ เขาจะมีนี่อาเคกุจินะคะอาเคกุจิมองเห็นไหม อาเคกุจิก็คือที่เปิดนะคะ ปากเปิด เปิดปุ๊บ ปุ๊บ เปิดปุ๊บ มันก็จะมีวิธีบอกนะคะ ละเอียดมากมาย แล้วก็เงียบออกมา เราได้กลิ่นความม่วงขององุ่นออกมาเลยอะ โอ้ โอ้ โหข้างในใสมากค่ะ ไปละ ไม่ได้อะ <laughs> มองไม่เห็นนะดี เดี๋ยวเราลองเทใส่แก้วให้ดูเนาะ จะได้เห็นว่าน้ำมันสีอะไร น้ำก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราชิม เอาหน้าใครขึ้นดีหน้าเฮโจแล้วกัน ต้อง สดชื่นมาก ก็ นะคะ น้ำองุ่นธรรมดาบ้านเรานี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บกล่องไว้ เพราะมันสวยดี ไปแล้ว บ๊ายบาย ถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็ถ้าอยากดื่มน้ำองุ่นนะคะ ก็อย่าลืม ซื้อที่ Lawson ตอนนี้ได้ บ๊ายบาย おやすみいい夢見てねราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีนะคะ